สวงสวรรค์ส่องหล้าอำไพผ่อง ดั่งแสงทองรองเรืองกลางเวหา แม้เสด็จคืนฟ้าไกลสุดคณา ทว่าพระเมตตายังคงอยู่คู่แผ่นดิน ขอถวายดวงใจด้วยสำนึก แห่งความรักเทิดพระคุณอันยิ่งใหญ่ ขอส่งพระวิญญาณสู่แดนไกล ในห้วงฟ้าสุราลัย
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์
นิรันดร์เทิน น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดมิได้ แห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ที่แห่งนั้นงามดังฝัน
พระบรมราชินีนาถ
คู่ควรเทพธิดา
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
สู่สวรรค์
ขอถวายความอาลัย
สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า
ด้วยดวงใจภักดี ตราบนิรันดร์
ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้า จากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล สุดเหนื่อยล้า อุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ เป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำ จากวันนี้ กลับสู่ฟ้าดังเดิม และคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำ ไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท้องดินและถิ่นน้ำ
วันที่สามสิบตุลาคม
แต่ภาพทรงจำ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์เพียงอทัยแก้วดวงงาม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามโคก
ไม่มี ลบหายไป
พร้อมด้วยข้าราชการครู พนักงานราชการ และบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล
ถึงเวลา ส่งนางฟ้า
ทักษิณานุปทาน
กลับสวรรค์ฝัน
อุทิศถวายพระราชกุศล
ต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล
เสด็จสวรรคต ครบสัตตมวาร เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
สุดเหนื่อยล้า
พระบรมราชินีนาถ
ทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดตำหนัก อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
เป็นภาพในใจ ไม่ลืมทุกอย่างที่ท่าน
สกร.ระดับอำเภอสามโคก ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอสามโคก ดำเนินกิจกรรมจัดทำโบดำ
กลับสู่ฟ้าดังเดิม
เพื่อไว้อาลัย แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน
และคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำ
ติดเสื้อ ร่วมน้อมถวายความอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
แล้วนางฟ้าองค์เดิมท่องดิน
แสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แต่ภาพทรงจ
อันหาที่สุดมิได้ ณ ที่ว่าการอำเภอสามโคก และวัดป่างิ้ว ตำบลบ้านงิ้วอำเภอสามโคก
ำมี ลบหายไป ถึงเวลา
สกร.ระดับอำเภอสามโคก มีการประชาสัมพันธ์ และรับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างต่อเนื่อง ลงพื้นที่เชิงรุก และมีการรับสมัครถึงหน้าบ้าน และมีการประชาสัมพันธ์ รับสมัครทางออนไลน์ ผ่านโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่องอีกด้วย ทำให้มีคนสนใจสมัครเรียนเป็นจำนวนมาก ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามโคก ดำเนินการจัดกิจกรรม ห้องสมุดเคลื่อนที่เชิงรุก เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในชุมชน ให้กับประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอสามโคก โดยดำเนินการจัด ณ หมู่บ้านบัวแก้ว ตำบลบ้านปทุม วัดโบสถ์ ตำบลบางกระบือ มีผู้เข้ารับบริการจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด คน และในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์เพียงอทัยแก้วดวงงาม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามโคก พร้อมด้วยบรรณารักษ์ และครูศูนย์การเรียนรู้ ได้จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยภายในงาน มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สำหรับประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ มีการเผยแพร่นิทรรศการพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อถวายความอาลัย แสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ณ ตลาดวัดป่างิ้ว ตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด คน ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามโคก ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ตลอดเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการนำเสนอสาระน่ารู้ที่หลากหลาย น่าสนใจ และเข้าถึงง่าย มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามโคก ดำเนินการจัดกิจกรรมถามตอบ วันปิยมหาราช เพื่อส่งเสริมการอ่าน สร้างความรู้ และน้อมเกล้ารำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้รับใบประกาศนียบัตร จำนวนทั้งสิ้น หกสิบแปด คน สกร.ระดับอำเภอสามโคก ดำเนินการลงพื้นที่เชิงรุก สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ดี โอ แอล อี Zero Dropout ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้กรอกข้อมูลผ่านระบบออนไลน์เสร็จสิ้นตามแพลตฟอร์มที่กำหนด เพื่อเป็นข้อมูลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป สกรระดับอำเภอสามโคก และห้องสมุดประชาชนอำเภอสามโคก ดำเนินกิจกรรม สกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน โดยเน้นการลงพื้นที่สร้างความรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายประชาชนในชุมชน และผู้รับบริการในเรื่องการรู้เท่าทันเทคโนโลยี Digital Literacy โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนสามารถใช้แอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น แอปเป๋าตัง ถุงเงิน แอปธนาคาร แอปหมอพร้อม เป็นต้น ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมรับนายเอกวิทย์มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ลงพื้นที่อำเภอสามโคก มอบนโยบาย พร้อมพบปะรับฟังความคิดเห็น หารือแนวทางการพัฒนาจังหวัดปทุมธานี ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดโบสถ์ อำเภอสามโคก ข้าราชการครู พร้อมทั้งบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอสามโคก เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจริญ สุวัฒโน ณ วัดโบสถ์ ตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ดรเพียงหทัยแก้วดวงงาม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสามโคก พร้อมทางข้าราชการ บุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สรุปผลการดำเนินงาน การส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมไอสนุก สวีทแอนด์สปารีสอร์ท อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอบคุณที่รับชมผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสกรระดับอำเภอสามโคกครับ